เราก็มาถึงสถานีแบมเบิร์กแล้ว 10:51 ออกมาจากตรงเนี้ย ออกมาจากตรงนี้ แล้วเราก็จะไปโรงแรมไอบิส ทางนี้ มั้ง เนี่ย ป้ายรถเมล์ที่จะขึ้นสาย 907 นี่เขาแต่งตัวจะไปเล่นละครที่ไหนเนี่ย ตอนนี้ยังฝนก็ยังตกอยู่นะ เดินมาจากสถานีแบมเบิร์ก Hauptbahnhof แค่นิดเดียวก็ถึง ibis budget ของเรา ไม่มีกลุ่มให้กดแฮะ เราจะไปจุดนี้นะ
This one here. Currently it is booked without breakfast. Do you like to have breakfast tomorrow?
Oh no.
It's possible at 2 p.m. But we can store your luggage if you like, it's no problem. Like to have a city map maybe? We are here at this corner, and this is the city center, and this is the old town. This is tourist information. So you go this way, straight the hotel here, or maybe here, over one of these bridges, come directly into
โอเค โอเค
the city center. Schloss Seehof.
สิ
ดูสิ
And Schloss Seehof, 7.
ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมไอบิสที่แบมเบิร์กแล้ว ข้างหน้าตรงนี้เขาจะเขียนที่ 62 ยูโร ก็อาจจะเป็นคนต่อคนเนาะ
ต่อคน
แต่ของเราจองก็คือ 2 คน 71 ยูโร
คือไม่ใช่ว่าคนเดียว62แล้ว2คน124แต่ว่าเขาจะมี rate การเพิ่มขึ้นของเขา
อาจจะเพิ่มขึ้นสัก 20% ตึกขาวๆ ข้างๆ มีป้ายน้ำเงินน้ำเงินตรงนั้นน่ะ ตรงไฟแดงเลย ตรงนั้นก็คือเป็นโรงแรมไอบิสที่เราพัก แล้วก็หันมาทางซ้ายนี่ก็คือป้ายรถเมล์ไปปราสาทซีฮอฟ ก็จะมีตารางเวลาบอกนะ 907 อยู่ไหนเนี่ย
902
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
เออ
8 นาทีเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยปลายทาง Memmelsdorf เนี่ย
เนี่ย 907 Memmelsdorf อีก 8 นาที แล้วก็รอตรงนี้แหละ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราขึ้นรถเมล์อย่างเยอะเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายรถเมล์แล้ว ซึ่ง Bamberg Hauptbahnhof อยู่ทางนู้น แล้วเราจะไปปราสาท Seehof Palace ซึ่งอยู่ทางเหนือของแบมเบิร์ก Old Town เนี่ยไปทางนี้นะ Hauptbahnhof อยู่นู่น แต่ว่า Seehof เนี่ยต้องไปทางนี้ คือตรงข้ามกับโอทาวนั่นเอง เราจะนั่งรถสาย 907 โดยที่เราจะใช้ตัวนี้ VGN Target Ticket Plus มีคำว่า plus เพราะว่าเราใช้ 2 คน ถ้าใช้คนเดียวก็ไม่ต้องมีคำว่า plus ทีนี้ที่ป้ายนี้ก็จะมีขึ้นเวลาบอกว่าสายอะไรจะมาอีกกี่นาทีอีกกี่นาทีบ้าง แล้วก็จะมีตารางเวลา สาย 907 สุดสายที่ Memmelsdorf แต่ทีนี้เราจะไปปราสาท Seehof ใช่ไหมเราขึ้นที่นี่ ป้ายนี้ Bahnhof/Ludwigstr นี่คือป้ายที่เราขึ้น แล้วเราก็จะลงที่ป้ายนี้ Schloss Seehof นี่ ขาไป แล้วเดี๋ยวขากลับเราก็ขึ้นป้ายใกล้ๆของเดิมแหละ
แล้วเราจะรู้เวลาได้ยังไงว่ารถมันจะมาเมื่อไหร่
นี่ไง Montag bis Freitag นี่ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ดูมาแล้ว อันนี้เสาร์ อันนี้อาทิตย์ แล้วทีนี้ ตอนนี้เราอยู่ 11 โมงใช่ไหม ก็จะมีรอบนี้อ่ะ2รอบ 11 โมง 18 กับ 11 โมง 48 2รอบ
ถ้าผ่านรอบนี้ไปก็จะเจอเที่ยง18แล้วก็ไปอีกทีนึงก็คือบ่าย 1ไปเลย
โหเนี่ยมีรอบเยอะเลยเนี่ย นี่มีรอบเดียว
ใช้เวลาในการเดินทาง
19 ถึง 20 นาที
เขากำลังจอดรอ ให้ออกตามเวลา อ้าวกำลังจะบอกให้ออกตามเวลา ไม่เห็นออกตามเวลาเลย หมายความว่าเวลาเราจะมาขึ้นรถเมล์เนี่ยเราต้องมาล่วงหน้าก่อนสัก15 นาทีปลอดภัยสุด
10 นาทีก็ได้
แบบโชว์เฉยๆเหรอ ขึ้นตรงไหนวะ
ตั๋วก่อน
อ๋อ ป้ายบอกข้างบนเนี่ย ถ้าซื้อตั๋วแบบซิงเกิลก็ซื้อจากคนขับได้เลย แล้วก็มา validate ตรงนี้ แสดงว่าเวลาเราขึ้นเราก็ขึ้นเลยไม่ต้องไปโชว์เขา ป้ายแดงๆอ่ะ อ๋อ Two place. Thank you. อ๋อเนี่ยบัส ต้องเดินไปอีก เฮ้ยปล่อยกันกลางอากาศแบบนี้เลยเหรอฮะครับก็คือไม่มีอะไรบังให้เลยเหรอ เราลงรถป้าย 907 มาอันนี้คือป้ายรถเมล์ก็มาลงตรงเนี้ย
มีป้ายรถเมล์นี่
ไม่มีอะไรบังเลย ฝั่งนู้นยังมีอะไรบังนิดนึง อันนี้แบบโล่งๆมาก
ไหนป้ายรถเมล์ใกล้ปราสาทแต่ทำไมไม่ยอมมีอะไร
ไม่มีป้ายอะไรเลย
บังให้หน่อย
แล้วก็เราก็กะจะเข้าไปทางเนี้ย ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ ไม่มีป้ายอะไรบอกเลย มีแต่ป้ายรถบอกนั่นแหละป้ายเหลืองๆ Schloss Seehof
Schloss แปลว่า
เมื่อกี้เราลงรถบัสตรงนู้น
อืม
เราก็เดินตามทางลอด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 มาด้วย ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
Schloss Seehof อยู่ข้างใน เห็นมีรถจอดเยอะๆ มันก็ต้องมีคนเดินเข้าไปได้อยู่แล้วใช่ไหมนี่เดินมาจากตรงนี้ เจอทางเข้าแล้ว ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่ก็น่าจะใช่อะไม่รู้จะเข้าทางไหนละ ก็คือเขาจะเปิด 1 เมษาถึง 30 October โอเค เปิด หันขวา ว้าว หันซ้าย แมว
ฝนไม่น่าตกเลย
ฝนไม่น่าตกเลย
หาทางเดินตรงกลางนะ
เราเดินเข้ามาแล้ว เดินตามทางตรงนี้มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็เดินตรงไป ใกล้ถึงแล้ว มาถึงแล้ว Schloss Seehof
Schloss Seehof นี่ก็เดิมเคยเป็นวังฤดูร้อนของอาร์คบิชอปแห่งเมืองแบมเบิร์ก สร้างประมาณปีคศ 1700 จบแล้ว
จบโอ้โห นิดเดียวมาก